สวัสดีครับอาวุธสาราวุฒิเสียงกังวานนะครับผู้นำทีมงานคณะหมอลำเสียงกังวานด้วยครับเมื่อนี้ ได้มีโอกาสนะครับมานั่งคุยกับอีแม่นะครับประวัติความเป็นไปเป็นมาของคุณแม่เพชรราน้อมบาลีตะกี้น้ำแฝงนี่คือเอียงนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตะกี้น้ำแฝงกับเพชรลานอมารีนี่แหละค่ะแต่ว่าเพชรดารานี่คือโอ้มันมีเรื่องเล่ายาวมากมายตัว
เพชรดารา เพชรดารานี่คือเอียงแม่ เพชรจังใดแม่
แม่ขึ้นไปบวช แม่ขึ้นไปบวชปีบอเด้
อันนี้คือแต่น้อยเลยบ่ครับ
ปี น้อยน้อยน้อยอีหลีน่ะ ไปเลี้ยงควายเพิ่นก็เลยว่าโอ้มีแต่เพชรชลาคันว่าเอิ้นเพชรดาราพ่อพ่อพ่อแม่เนี่ย
ครับ
เพิ่นเพิ่นมักดารา
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าลูกเจ้าเป็นดาราเบิดเจ้าสิเอิ้นอีเพชรสลาหรืออีเพชรดาราอันนี้คือเรื่องเป็นมาแต่ว่าเพิ่นบ่มักคำว่าเพชรดารา บัดที่นี่ วันนี้ที่นี่ก็เลยเพิ่นก็เลยเป็นเป็นเพชรชลาค่ะเป็นซึ่งเป็นซื้อซื้อนางเอกหนังสมัยตะกี้เพิ่นมักอืม
นางเอกโอ้ยนางเอก ที่สุดกับ
แต่ว่าเพชรดารานี่บ้านใดตอนขึ้นไปบวชดอกบวชปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ดขึ้นไปบวช
อ๋อครับ
ที่แรกก็ว่าสิขึ้นไปบวชซี่พามธรรมดาละ มาที่นี่หลวงปู่เพิ่นมันว่าไม่ได้ว่าซั่นว่า มันมีอะไรเยอะแยะที่ต้องรอข้างหน้ามากมายเพิ่นว่า
ครับ
มันมีทั้งเลียงดีทั้งเลียงบ่ดีแต่ที่แน่ๆเรื่องดีหลายกว่าเจ้าจังเสี่ยวคนอยู่ จังเสี่ยวเจ้าของอยู่
อื
เพชรดาราก็ท่านเจ้าใส่ใส่คำว่าเพชรดารา
ม อืมครับ
เพิ่นบอกวาจั่งซี้แต่ว่าก็ก็ใส่ตั้งแต่ในเอิ้นเล่นกันซื่อๆอีหลีก็
อ๋อแต่ว่าขึ้นเวทีก็ยังเพชรราคือเก่า
แม่นค่ะ
แล้วลูกขออนุญาตถามอีแม่นี่แต่กี้หมอลำแต่กี้แต่กี้เลย อ่าบ้านเกิดเมืองนอนแม่อยู่ไสครับแล้วก็ชีวิตแม่นี่ เพชรจังได๋จังหวัดได้มาเป็นหมอลำครับ
<laughs> บ้านเกิดก็อยู่บ้านห้วยแสงตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้อง เป็นหยังจังค่อยได้เป็นหมอลำว่าติตั้งแต่กี้พ่อบุญนาเราก็เป็นหมอลำคือกันพ่อของแม่นี่ล่ะ ไปเป็นพระเอกอยู่คณะเสียงอีสานแต่กี้เราสิอยู่นำแม่ศรีนวลเจ้าหุ่นจักเด้เนาะอันแต่แม่ศรีนวลคือบ่ฮู้จักเนาะ
อ๋อ บ่ฮู้จักครับ
เพิ่นเป็นแต่สมัยบรรพคำใจ
อ๋อครับแต่กี้มาพันคำใจนี่สิร่วมหมอลำเนาะ
อยู่ขอนแก่น แม่น บัดนี้พอแต่เราเอ่อแม่นกเราเราออกจากเพชรพินทองเนาะ
ครับ
เพิ่นก็อาจสิฮู้จักมาก่อนกันมาก่อนหยังก็บ่ฮู้ละ ตั้งแต่สมัยพุ่นเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นเพราะว่าแม่ก็ยังน้อยอยู่บัดนี้ก็เลยไปร่วมตั้งหมอลำตั้งหยังก็ พ่อของแม่นี่แหละเป็นรุ่นแรกของเสียงอีสาน
ครับผม
กับหมู่พ่อยงหมู่พ่อแหลมหมู่แม่ แม่ท่องไข่นะคะแม่ดำยายท่องไข่นะคะพี่น้อง
แม่ดำแม่ดำอ๋อครับครับอืม
ค่ะเพิ่นก็ไปอยู่พุ่น
แล้วแม่ไอ้แล้วจั่งใดคือได้มาเป็นหมอลำหรือว่า
ก็เลย
พ่อเขาเป็นหมอลำอยู่แล้วผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนลำอีพ่อเขาสอนบ่หรือผู้ใดสอนลำแม่ลำ
แม่กำลังสิเว้ามาว่าไปอยู่เสียงอีสานแล้วปีนั้นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
แม่ก็อยู่โรงเรียนปสามกัว
ครับ
สามกัวนี่หมายถึงอีกเทอมนึงก็สิสอบขึ้นปสี่
ครับผม
สมัยนั้น สมัยนั้นไทยโนนสะอาดเริ่มปลูกอ้อยใหม่ๆค่ะพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็สิเท้าความเนาะ
ครับ
เฮ็ดไร่ใหม่บัดนี้พ่อเราก็อยากมีเงิน
อืม
มีแต่ไปลำไรก็สิเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนำเมียจั่งซี้นะบัดนี้ก็เลยพาเมียไปปลูกอ้อยปลูกแล้วเพิ่นความที่เพิ่นดึงอ่ะเอาควายออกไปแล้วเพิ่นดึงอ้อยน่ะเพิ่นดึงมันร่องอ้อยมันเป็นร่องเนาะ
ครับ ครับ
นึกออกบ่ก็สิเอาเอาเอาควายไถแล้วก็เอาเข้าไปนำร่องเพิ่นก็เลยดึงมาประมาณเนี่ยดึงจังซี้มันเลยต่ำเนี่ย
อืมครับ
ต่ำซีกทางขวาเนี่ย
ครับ
ต่ำแล้วว่าที่นี่ต่ำแล้วเพิ่นก็บ่ไปหาหมอ
ครับ
ก็ไปลำเลยพอตั้งแต่แล้วเวียกก็ไปลำเลยมันเป็นช่วงปีใหม่สิปีใหม่พอดี
ครับ ช่วงหน้างานหน่อยไง
แม่นงานก็หลายบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อเพิ่นไปเล่นอยู่เพชรบูรณ์มื้อนั้น
ครับ
เพิ่นก็เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันกับพ่อยงยายลงทีมนี่ครับพี่น้อง
ครับ
ที่นี่ก็มื้อนั้นรู้สึกเจ็บท้องแล้วก็ไข้ขึ้นบัดนี้ยายแหลมนี่ล่ะยายแหลมอันอีหยังก็แม่นแหลมทองการแพทย์เนี่ยพี่นาว่าซั่นว่ากินเหล้านะจะไรฉลองปีใหม่กันเพิ่นว่าโอ้ยกินจังไดเคยกูเจ็บท้องเพิ่นว่า
เรียนท่องการแพทย์นี่แหละ ครับ ครับ
บ่ได้ดอกอันกินน้อยๆน้อยๆพี่น้อยๆเพิ่นว่าว่าที่นี่ความเพิ่นเจ็บอยู่แล้วแล้วก็บ่ได้ฮู้ว่าเจ้าของเป็นหยังสินะ
ครับ
กินลงไปพอดีพอกินลงไปมันอาจสิเป็นแอลกอฮอล์ไปราดหรือหยังก็บ่ฮู้
อืม
พอตั้งแต่มื้อนั้นได้ส่งกลับมาบ้านเลยส่งมาโนนสะอาดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลอุดรหมอเขาก็ไปตรวจตรวจเพราะว่าตับเราน่ะมันดำไปเบิดแล้ว
ครับ
คือมันเปื่อยไหมคะ
อืม
เปื่อยว่าที่นี่ก็คือเอาบ่ได้เราป่วยอยู่แค่อาทิตย์เดียว
ครับ
ช่วงนั้นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าพออายุสามสิบเก้าปี
ครับ
คนสามสิบเก้าปีเนี่ยก็สิกำลังสิเอื้อนว่ากำลังมีพลังแข็งแรงเนาะค่ะแม่นซุมื้อกำลังทำมาหากินกำลังม่วนกับกันหาเงินหาทองเนาะพี่น้องสร้างเนื้อสร้างตัวว่าที่นี่พอแต่พอเราเสียไปแล้วพ่อยงเนี่ยเพิ่นก็ว่าเสียดาย
แมนครับ กำลังต่อสู้ครับผม อืม ครับ
มันต้องมีผู้สืบทอดเพิ่นก็เลยอยากให้ลูกสาวไปลำผู้แม่อยู่บ้านก็คือกันเพิ่นก็เลยให้ไปให้ไปไปซ้อมอยู่กับพวกพ่อยงกับหมู่ยายดำนี่แหละค่ะหมู่แม่ท่องไข่นี่แหละค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็แม่นกน้อยสีซ้อมสมัยนั้นแม่ซ้อมคู่กันกับลูกแพรไหมไทยเนี่ยแหละ
อืม ครับผม
แต่ว่าเพิ่นหังเพิ่นเพิ่นบ่ซ้อมลำตอนนั้นเพิ่นเป็นหมอกลองแม่เพิ่นเป็นหมอลำเป็นหมอลำแต่ว่าเป็นภาคบังคับแม่
ครับ
คือบ่มักโดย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 นิสัยแล้วแม่บ่ได้มักเรื่องหมอลำว่าที่นี่ก็บังคับกับแต่บังคับก็ด้วยด้วยมันสายเลือดมันสิเป็นหมอลำเนาะ
ครับ
ก็ไปนำเพิ่นแต่ว่าไปก็ไปก็ไปหาลีแหละเพิ่นไปพาไปไสก็ไปลีทั่วทิศทั่วแดนเพราะว่าเป็นเอิ้นเป็นคนเฮา
ครับ
แค่แหลมนี่แหละก็เป็นคนดูแลกับพ่อยงเนี่ยเพิ่นก็ว่าคันเด็กมากคันเที่ยงคืนนี่ก็คือมันไปไสอีกล่ะอีน้อยๆมันว่าเพิ่นก็สิไปนำหายายแหลมก็ไปนำหาเพราะมองมองใดคนตีกันกับมองใดคนตายสมัยนั้น โดยเฉพาะไปทางน้ำส้มนี่เพิ่นก็สิเอิ้นว่าออกเป็นคอมมิวนิสต์จักหน่อยเนาะ
ครับครับ
สิเป็นผู้น้อยๆดำๆคิดมิกเห็นเขาไล่ฟันกันก็ไปละ เพิ่นไปพ้อมันก็ลากขึ้นมาเพิ่นก็เลยมาจับ
อันไปนี่คือความเป็นเด็กหน่อยอยากหูอยากเห็น
แม่นความเป็นจักหน่อยนึงความบ่อยากยานเพิ่นคุ้มล่ำพร้อม
อืม
คันเห็นนี่คือมันจับแต่งหน้าแม่แม่ท้องไข่เนี่ยแม่ดำเนี่ย
แม่แม่ดำแม่ดำเฮา
เราสิมาทาแป้งแต่งหน้าคันคือเราแล้วแล้วเราสิมาแต่งให้แม่
ครับ
สมัยตะกี้มันก็บ่ได้ยากโน่นนี่นั่นเนาะก็อันแป้งตุ๊กตาทองห้าบาทมาโปะใส่หน้ามึงทาแป้งมึงทาแล้วก็ <laughs> อีไอ้แหลม ห้าลังมือ อันลิปสติกเพิ่นนี่เนาะเพิ่นว่าลิปสติกเนาะเพิ่นก็ว่าลิปเพิ่นก็ เอามาทาปากทาปากแล้วมันก็ทาแก้มทาแก้ม
บ้านเฮาเอิ้นรูดมันตะกี้
เออรุด
รูดมันรูดมัน
รุดรุด
บ่ได้เอิ้นลิปสติกดอก
รุดสีแดงเอาลิปสติกทาแก้มให้มันมันจังสิอยากอายคนมันว่าทาให้มันแดงๆเลยมันว่าพี่ดำเพิ่นว่าทาให้มันแดงๆมันก็บ่กล้าย่างไปไสไปคือเก่า เพิ่นก็ทาป้ายไว้ป้ายไว้ป้ายไว้ห้าลงมือเพิ่นก็เอาขี้ถ่านไฟแหมฝนฝนใส่มือฝนใส่มือแล้วเพิ่นก็เอามาแต้มตาไว้เนี่ยจ้างมันก็บ่กล้าออกไปไสเพิ่นว่าไปคือเก่า
คนคนอยากไปคนคนมึนว่าคนหาวว่าไงคนคนหาว
จ้ะ แม่นอยากไป แม่นจ้ะ เมื่อนพร้อมลักหนีล่ำพร้อม
อืม
พ่อเพิ่นก็ไปมันคือเว้ายากแท้มันก็หันหลังแต่มันก็ตีมันล่ะ
ครับ
ตีแล้วเพิ่นก็เอาผ้าผูกจับไว้เสาแต่ว่าเอาไปเอามาแม่ดำแล้วก็คุ้มคุ้มว่า มึงมาเว้าดีๆมึงอย่าดื้ออย่ามึนปานนี้อ้าวสิเล่นหยัง ตะกี้เพิ่นเล่นเรื่องหูสามเป่ากับเรื่องเมียหลวงติ ระหว่างตัวโกงกับนางเอกมึงสิเอาหยัง เอาตัวโกงกันเลยว่าสิตัวโกงมึงขึ้นไปเดี๋ยวนี้กูสิทาแป้งให้เพิ่นว่าขึ้นไปเพิ่นเป็นเพิ่นเล่นนางเอกแต่ว่าเสี่ยวลูกสาวเล่นตัวโกงเพิ่นก็เอาสูทเพิ่นนั่นล่ะให้ลูกใส่ บาดนี้นะกูสิขึ้นไปเว้าแบบไรเนาะ
อันนั้นล่ำเป็นแล้ว
บ่ทันได้เป็นเด้เว้าอยู่นี่เพิ่นเอาไปซ้อมลำนำแต่ว่าบ่ลำเพิ่นฟังจักเที่ยแต่ว่าก่อนนั้นได้เบิดอยู่
เอา อ๋อ
หางบ่ลำคือคือหนีคู่แหมคันว่าคันแม่ดำว่ามึงมาลำให้กูฟังดูสิไปอยู่บ้านเพิ่นเดือนนึง เดี๋ยวแม่นั่งไปตักน้ำก่อนเดี๋ยวแม่นั่งไปโน่นไปนี่สิอ้างไหลไปเรื่อย
แต่ว่าความจำเขาได้
แม่นจ้ะแต่ว่าได้เพิ่นว่าให้ฟังจะเดี๋ยวก็จำได้เบิด บัดนี้ก็เลย บัดสิได้ลำอีหลี เพิ่นเลยว่าเอ้าคันมันบอกยากปานนี้บ่ได้ดอกเขาเจ้าคุยกัน แม่แม่ดำกับพ่อยง
ครับ
เฮาปล่อยมันจังซี่บ่เป็นหมอลำให้เฮาดอกเพิ่นว่าเอาเลยเจ้าสิเฮ็ดทางใดเพิ่นว่าแม่ดำแล้วก็จับขึ้นไปแล้วยิกแล้วเล่นบักยิก คันยามเพิ่นลำเพิ่นเล่นอีหลีเด้แม่ดำบทบาทเพิ่นได้เนาะแต่ว่าค้านนำ
ครับ
ฝาน้ำแผ่นไปแต่ว่าหยิกเฮามือนี่มึงสิปากเฮาว่ามึงว่ามึงตาย
อืม
จักว่าอาวุธหาลังมือก็สิมีแสมีอิหยังไปขึ้นไปนำละตีแต่ว่า
ก็จะมีแนวแฝงของเพื่อนมาไง
แม่นค่ะที่แน่ๆ
อยากให้เขาเป็น
ส้นรองเท้า
อืม
คันท่าใดมียืนนี่คือจกเลยเล็บแม่นี่ออกประจำ
อืม
เล็บทั้งสองเล็บนี่คือเราสิเหยียบ คันบ่เบาคันบ่ดาคือแม่เหยียบ
อืม
มันจะพาบังคับแบบนั้น
อยากให้เป็นว่ายังไง
จ้าบัดที่นี่ก็เลยเอาไปมากก็เลยเป็นหมอลำคือยังเพิ่นว่าอีหลีล่ะค่ะได้เรียนเรื่องหัวสามเป่านี่ละมาก็ได้เรียนตัวกงอยู่บ่จักกี่มือเพราะว่าหมอลำสมัยตะกี้เอิ้นว่ามันเป็นเพชรขอนแก่น เพชรขอนแก่นแล้วก็จุ๋มจิ๋มลมลำเพลิน เอ่อขอนแก่นศิลป์ติ แล้วก็หานวิเศษศิลป์สี่คณะพุ่นเด้อยู่นำกันแต่ว่าหมอลำทีมเดียวคือพวกพ่อยงแม่ดำ
แต่ว่าเปลี่ยนป้ายเอา
พ่อแหลมแม่นค่ะ ไปเรียนทางพิจิตร
คล้ายๆลิเกสมัยนี้สมัยนี้บางเทื่อเก้าวัดเก้ามือเก้าขึ้นบางบางหม่องก็ยังแค่เปลี่ยนแค่ป้าย
แม่นจ้ะ จ้า แม่นแม่น ว่าที่นี่ก็
ผู้นี้เป็นหัวหน้าวงมือนี้ผู้นี้เป็นหัวหน้าวงมือนี้สิสิเปลี่ยนกันไป
แม่นค่ะประมาณนั้น <laughs> ว่าที่นี่ก็เลย
เป็นตะมวนนะแม่ตะกี้เนาะ
<laughs> ม่วนจ้ะบัดนี้พอตั้งแต่ไปนำจักหน้อยนึงแล้วเอ่อแม่นกนี่แหละเราก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะ พี่ยงว่าซั่นว่าเอาไอ้เพชรมาอยู่พี่อีหลีซะ เพิ่นว่ากับยายดำเพิ่นก็ลำอยู่พุ่นเนาะ วันนี้ช่วงนั้นเพิ่นไปอยู่กับพ่อหานวิเศษศิลป์
ครับ แต่กี้หานวิเศษศิลป์นี่ก็ดังเนี่ยเนาะ
บ่อยากไป ดังอย่างงานเพิ่นก็หลาย
ครับ
บัดที่นี่ความความบ่มักหมอลำล่ะไปก็ไปซื่อเป็นแล้วก็ได้ก็เป็นแฮ่งบ่ทันได้เก่งเด้
ครับ
ก็หนีไปหาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวไปทั่วไปทีพุ่นล่ะเพิ่นมานำหาก็บ่ไป บัดที่นี่ พ่อยงเราก็เลยเขียนจดหมายมาหาพ่อระเบียบวาทศิลป์นี่แหละค่ะ
ครับ
เพิ่นว่า
อ๋อแต่กี้ใส่จดหมายอย่างเดียวเพราะว่ามันไกลอืม
แม่นเพิ่นฝากมาเพิ่นว่า อันผมมีลูกสาวผู้หนึ่งเป็นลูกสาวเสี่ยวหักเสี่ยวแพงผม ซื้อของหมอบุญนาไปเอาลูกสาวผมมาอยู่นำแม่พี่เบียบเพิ่นว่า พ่อยี่เบียบก็ไปนำหา
อันนั้นนี่พอหนายังยังมีชีวิตอยู่ป่ะครับตอนนั้น
บ่เด้ค่ะบ่มี
อ๋อเสียแล้ว
ตอนนั้นพอไปได้ประมาณ ประมาณปีกว่าแล้วจ้ะปีกว่าแล้ว
อ๋อแต่ว่าหมอลำเพิ่นยังยังเอ็นดูยังบ่ถิ่มกันอยู่อืมเพราะง่ายๆเพิ่นอยากหัดให้เฮาเป็นหมอลำแทนพอเลย
แม่นจ้ะ จ้าแม่นเพิ่นคุ้มคุ้มคักอีหลีจ้ะ วันนี้ เพิ่นก็เลยไปนำเอามาล่ะจ้ะเอามาเพิ่นก็เลยก็ได้ พ่อตั้งแต่มาแล้วก็พ่อเบียบก็แม่ดวงนี่แหละฝึก
ครับ
โอ้สิเว้าข้ามคันอยู่ช่วงนึงช่วงฝึกอีหลีน่ะมันสิมีผู้หนึ่งที่ล่ำเป็นลูกของพ่อแม่นี่
ครับ
อยู่กับอยู่ในบ้านห้วยแสงเราชื่อว่าพ่อผองดวงจำปาแม่ชวีดวงจำปา
ครับ
เป็นผู้เฮ็ดให้แม่เป็นหมอลำได้จนณมื้อนี้ลืมตาปากได้เป็นเพชรลาก็ ผู้นี้อีกผู้หนึ่งอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ
เป็นจั่งใดครับเพิ่นสอนบ่
เพิ่นสอนเพิ่นสอนสอนแบบบ่ว่าสิเป็นวาทศิลป์เป็นอีหยังต่างๆก็ซ้ำ เพิ่นสิพาไปเออขี่จักรยาน
ครับ
แม่ได้รุ่นขี่จักรยานไปฮอดอุดรพุ่น
อืม
อืมขี่เพิ่นพาขี่ไป สมัยตะกี้บกดินซอกดินทรายไปอืมทางเกิงทางอีหยังไปพุ่นอันนี้เฮาเว้าข้ามเพิ่นมาเนาะโอ้ขออนุญาตเด้อค่ะพ่อกับแม่
อืม
<laughs> ลืมข้าวมันบ่ได้เว้าฮอดพ่อโดนไหลก็เลยลืมแต่ว่าก็อยู่ในใจตลอดล่ะค่ะมันแฮงมันแฮงอยู่ไกลมากกว่า
บัดที่นี่ในเวลาในระยะเวลานี่ที่เพิ่นส่งจดหมายไปจักมื้อฮอดสมัยแต่กี้
สามสี่โอ้ยอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งจากอุดรมาขอนแก่น
แล้วเพิ่นมารับเลยบ่ที่นี่คือจั่งใดครับแม่
จ้า
อ๋อ
มันเป็นช่วงกำลังเนี่ยเดือนสิเข้าปีใหม่พอดีนะหน้าพฤศจิกาสิเก็บเกี่ยวแล้วโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นตอนนั้น หมอลำบ่ปิดวงได้กี่บัดใดช่วงมิถุนา หน้าฝนพอดีงานก็สิห่างๆแม่นจ้ะ
คันมี คันมีงานก็คือไปตะกี้อืม
มันล่ะเพิ่นก็เลยไปเอามาอยู่พี่นำเพิ่นก็เลยเอามาฝึกมาหยังเสียไปนั่งคือบัดนี้พอได้มาอยู่พี่แล้ว พ่อเบียบกับแม่ดวงนี่ไปไสเพิ่นก็เอาไปนำ
ครับ
แล้วเพิ่นก็ คือเพิ่นสิบ่ให้ว่างแม่ตั้งแต่วินาทีเดียวความเป็นหมอลำของเพิ่นเป็นน่า
ครับ
น่าชื่นชมแล้วก็ มันเป็นตาปลื้มอีหลี เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นก็ลำแม่แต่ด่ากันเพิ่นก็ลำ
อืม
ลำแล้วขนาดเพิ่นผิดกันอยู่นี่เพิ่นก็ว่าเนี่ยจำไว้เด้อันด่านี่ก็ด่าขนาดด่าเมียนี่ จำเอาไว้ใส่เด้อบางเทื่อลูกสิได้ใส่ใน ในวาทศิลป์การใส่ กับชีวิต
อืม
พอเบียบเราสิให้เอื้อนว่าเราเป็นผู้ให้ให้ทุกอย่าง
ครับ
ให้ชีวิตแม่ให้ความเป็นหมอลำ ให้ความเป็นเพชรลา
ให้ฮอดครอบครัวแม่นบ่แม่
ให้ฮอดครอบครัว แม่นเป็นครอบครัว
ครับ
เอื้อนว่าครอบครัวที่ดี
ครับ
อิหยังก็ได้มาจากหมอลำเบิดได้มาจากระเบียบวาทศิลป์เบิดค่ะพี่น้อง
ครับสาธุ
บ่ว่าสิเป็นชีวิตคู่
คุณ
มีลูกที่ดีลูกที่ฮู้แล้วก็ลูกก็ เอื้อนว่าผัวก็ฮู้ลูกก็ฮู้แม่ก็ดีค่ะพี่น้องเอ่อลูกเรียนจบมาคนใดก็สิบอกว่าเนี่ย พี่เปีย บัดนี้พี่เปียได้ส่งหลาน จบป.ตรีอีกผู้หนึ่งแล้วเด้อ
ครับ
มาคนที่สองก็ได้บอกเพิ่นอีก
ครับ
ก็บ่แม่นบอกธรรมดายกขันให้เพิ่นพร้อม
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณบ้านระเบียบวาทศิลป์ขอบคุณสิ่งดีๆที่มอบให้มอบให้กับน้องคนนี้
ครับ
ขอบคุณบารมีทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างให้หนูเป็นหนูให้ครอบครัวเป็นครอบครัว
ครับ
ก็
อืม
ก็ฮักเพิ่นไปไสก็
ครับ
วันไหวหาเพิ่นคือเก่ามันความผูกพันเนาะ
นี่ก็เป็นวงพ่อครูแม่ครูนะครับเนาะอีแม่อยู่หลักปักฐานนี่กับระเบียบวาทะศิลป์นี่จักปีไหมครับ
จ้า มันคือโดนถึงบ่เป็นตาจากอายว่าติเนาะ
พ.ศ. เท่าใดแม่ประมาณ พ.ศ. เท่าใดครับ
ให้แม่เว้าแม่ก็สิว่าพศยี่สิบเก้า
เริ่มลำ
ไป แม่นจะเริ่มลำอีหลีอีหลีคือเกิดเอ่อประมาณเดือนพฤศจิกาสี่ปีใหม่
โอ้ สิบ่สามสิบปี
พศยี่สิบเก้า สามสิบปีนิดๆบ่นิดๆเติบๆ <laughs> อันกะว่า
บทบทบาทแรกที่แรกอิหยังแม่ แม่อายุจักปีตอนนั้นที่ไปอยู่ระเบียบนี่
สิบสี่ปีจ้ะ
อ๋อ ครับ สิบสี่ปีเลยแม่นบ่ครับผมอืม
แม่นจ้ะ อันบทบาทแรกๆนั่นก็ นี่ล่ะเล่นเรื่องน้ำตาสาวกินนี่แหละเล่นอันนี้เลย เล่นเป็นเพื่อนแพงเลย จ้ะ สิเปลี่ยนกับเอื้อย
มันมีเรื่องหนึ่งที่ที่แม่
อีเดือนดาวสาว
ที่แม่ อ่า ได้รับบท เว้าง่ายง่ายซะ บทเด่นที่สุดเลยคือเรื่อง
มันก็
ที่ที่เป็นกาสีไหมแม่
จริงๆแล้วมันก็เด่นมาตลอดเด้แต่ว่าแค่ว่าเออหมอหมอลำสมัยนั้นเนาะบ่ได้มีโซเชียลคือซุมื้อนี่แหมค่ะ
หรือ มันก็เด่นมาตลอดอืม ครับ
บัดนี้ก็เลยเป็น ค่ะแม่นเปรียบเทียบว่า ถ้าจากที่เฮาไปย่างตลาดไปหยังจังซี้
ครับ
คันแม่นมีโซเชียลก็สิก็สิดังเติบอยู่เด้
ครับ
คนซังวันเถาะเล่นเป็นตาซัง จ้าบัดมาช่วงพักหลังนี่เด้จังมาเปลี่ยนมามามาเปลี่ยนเพราะว่าตะกี้เฮามีผู้เป็นแบบก่อนเฮาแล้วจังซี่นะเฮาก็ไปเล่นคู่เพิ่นไปแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นเด่นเฮาเพิ่นเป็นผู้โตสแปรจังซี้
ครับ ครับ
ว่าที่นี่พอแต่เปลี่ยนปึ๊บมาประมาณปี ปีพศห้าสิบพศห้าโอ้มันตีนสร้างนี่พศเท่าใดแม่จำบ่ได้
สี่สิบกว่าบ่
แม่ฮู้แต่ว่าสี่สิบแปด
ครับผม
สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเนี่ยแหละ
ครับ
ก็เริ่มมาเล่นเพราะว่ารัชดาตอนนั้นรัชดาสิมาเล่นไว้กฐินหนึ่ง
ครับ
เล่นแล้วเพิ่นก็ไปเมืองนอก
ครับ
พี่เปียกับพี่เอก็ว่าเฮ็ดจังได
แม่เล่นก้อนเพื่อนหรือเพื่อนเล่นก้อนแม่ครับเรื่องนี้
เพิ่นเล่นก่อน
อ๋อ
เพิ่นเล่นอยู่
แต่อัดแผ่นนี่เพื่อนเล่นก้อน
จ้าพอแต่อัดไว้แล้วเพิ่นก็ไปเลยจังซี่นะ
อ๋อครับ
เฮ็ดจังไดบัดนี้เรื่องเฮาว่านั่นคนมันกำลังติดตามช่วงนั้นงานก็กำลังมาหลาย
ครับ ว่าไงคนขอคนขอ
จ้ามันที่นี่ตีนสร้างนี่มันสิมาคู่กันกับไหใหญ่ล้นไหน้อยบ่เต็ม
ครับ
มันผันมาทั้งสองเรื่องบัดนี้คนมัก
ครับอืม
เฮ็ดจังไดเฮา
ตะกี้ล่ำมันเป็นล่ำอีหลีเนาะ
แม่นจ้ะบัดนี้ลองเบิ่งตัวอันเพิ่นก็ถามอยู่ว่าเพชรกับยิ้มนี่เล่นลองเบิ่งผู้ใดสิเล่นคือกว่ากันแต่ว่าเพิ่นก็ทางใจเพิ่นก็เน้นใส่แม่พี่ละที่ใดบุเพราะว่าแม่ยิ้มเนาะสิหวานแม่นบ่ล่ะ
เพราะ แมน
วันนี้พอแต่มาเล่นก็เออก็ขึ้นเล่นมันมันก็เลยเป็นเรื่องเรื่องนี้ที่เป็นสิเป็นอีกอีกอีกส่วนหนึ่งเนาะที่ให้เพิ่นงานมันสิเริ่มไหลมาตั้งเล่นเรื่องนี้แหละบ่ได้เมื่อบ้านห้าเดือนออกตลอดไม่ไหมไม่ไหมสิประมาณปีพศเท่าใดเนาะสี่สิบกว่านี่แหละยังจักสี่สิบเท่าใดค่ะสี่แปดสี่เก้านี่แหละมั้งจ้ะงานหลาย
ครับ บุคลิกแม่นี่เป็นอย่างคือคือมักทางลายครับแม่หรือว่า
แม่ว่าคันเล่นนางเอกนั่นมันได้เคียมแม่บ่มักแม่บ่เป็นคนเคียม
อ๋อครับ
แม่เป็นคนกระดกกระเดก
ครับ
อันเพิ่นเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นว่าย่างอยู่บ้านเพิ่นแตกอยู่วัดประมาณนี้แม่
อืมครับ
มาดิกะโหลกประมาณนี้แม่
อืม
ก็เลยว่าเออเฮาเล่นตัวนี้มันน่าสิเป็นตัวตนของเฮาแล้วก็
มัน
ข้อหนึ่งเป็นแม่นตัวหนึ่งเป็นตัวตนของเจ้าของข้อสองก็ค่าเที่ยเฮาเก่งขึ้นเฮาก็สิได้บอกผู้อื่นได้นำพะนะ
มันมันเล่นง่าย ครับ
มีความรู้สึกแบบนั้นจักเป็นหยังนางเอกก็บอกได้อยู่ดอกแต่ว่ารู้สึกว่ามันสิมายากเพราะว่าเจ้าของ
มักสายนี่นะครับ
เขาเอิ้นว่ามันบีบมันบิวมันฟิวกับการให้การหยังเนาะเพราะว่านี่แม่ยิ้มสิโดนตลอดนะ
ครับ ครับ
เอาประสบการณ์จากเจ้าของนี่ละเฮ็ดเพิ่น
อืม
แม่ยิ้มแม่ยิ้มเราสิเก็บตลอดแต่บังเอิญแย่ก็พ่อแย่ใจดี
ครับ
บ่จักเครียดเป็นคันมื้อใดเฮ็ดเพิ่นแห้งจนเลือดตกยางออกนี่เพิ่นก็อู้เฮ็ดแย่แห้งให้โอ้ขอโทษยายขอโทษขอโทษก็ไปกอดเพิ่นลูบหลังกันแล้วก็แล้วจังซี่นะคือฮักกันนี่ก็แม่ยิ้มนี่ฮักกันมาบัก
ครับ ครับ
สิบอกง่ายว่าตั้งแต่ฮักกันคักก็พี่น้องยันว่าก็ว่าได้มันอยู่นำกันตลอดชีวิตมัน
ครับ บุคลิกก็คือกันเนาะ
ผูกพันแม่นบ่
แม่นครับมีแต่คนว่าแม่ก็คือแม่ยิ้มแม่นครับอยู่อาจจะอยู่น้ำกันคุกคีน้ำกันโดนนะครับ
อันนี้บ่ฮู้เด้อนี่ เอ้า มันคืออยู่ติเฮืออันผู้หนึ่งคอยผู้หนึ่งแห้งมันคืออยู่ติ
แต่ที่นี่แม่นะครับเฮ็ดจังได ลงจากระเบียบวาทะศิลป์นี่จักปีละครับผม แล้วไปอยู่ไสต่อครับ
เอ่อก็บ่ได้ไปไสเลยค่ะเพราะว่าโควิดมาตอนตอนตั้งแต่ช่วงแรกเนาะ
ครับผม
วันที่เก้า มีนาคม
ครับ
เรียนอยู่กุมภาวาวันนี้เจ้าภาพเพิ่นว่าอันทางกรรมการว่ามาจากเมืองเลยเรียนมาจากเมืองเลยมื้อนั้น
ครับ
บัดนี้เอาจังใดดีเพศกรรมการเพิ่นว่าให้ บ่ให้เล่นแต่ว่าหลวงพ่อว่าให้เล่นว่าซั่นว่าบัดทีนี้เอ้าข้าซั่นก็เข้าวัดก่อนแล้วพี่ก็เลยคุยกันเข้าวัดพอแต่เข้าวัดไปกรรมการว่าบ่รับผิดชอบเด้หมอลำคันสิดื้อคันสิเล่นอีหลีหลวงพ่อก็เลยว่าเออข้าซั่นก็เฮาคุยกันแล้วก็เอาตามนั้นล่ะเนาะก็
ครับ
เอิ้นว่าเฮา สัญญาเฮาก็บ่ทันได้เพิ่นว่าบ่ทันได้โมฆะกัน
ครับ
คือคันถ้ามันโควิดไปก็คือเฮาก็มาลำคือเก่าก็จังค่อยคุยกันใหม่
อืม ครับ
ก็เลยแยกย้ายกันก็บ่ได้เข้าฮอดสาวัตถีบ่ได้เข้าขอนแก่นก็คือก็ลบไปแล้วก็เป็นลบเป็นละลายหายไปเลยจังซี่นะจ้ะ
ครับ
ก็เลยเป็นว่าซัวว่าซัวว่ามันฟื้นจากโควิดได้ก็เอ๊ะเฮาก็คือเมื่อยแล้วลูกก็เรียนจบไปแล้วก็
ครับ
อยู่บ้านก็น่าก็เลยว่าสิ
โอ้แม่ก็อยู่บ้านโดนเนาะ
โดนเนี่ยเกือบสี่ปี
เพราะว่าช่วงหนึ่งวุฒิแม่นครับวุฒิได้ไปเฮ็ดโรงทานเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาไปหาอีแม่
จ้ะ
เดี๋ยวไปหาอีแม่ลูกก็เลยถามว่าแม่ก็บ่อยากกลับมาลำบ่ความรู้สึกแม่ตอนนั้นแม่จำได้บ่ครับที่ที่ลูกบอกกับแม่
จำได้จนณมื้อนี้จนว่าได้ได้เหยียบเข้ามาเขตร้อยเอ็ดนี้เลยค่ะพี่น้อง
วุฒิบอกครับแม่ว่าคำแรกว่าแม่ เศร้าล่ำเหรอรวยพ่อหรอบ่แม่คือจังใดบ่คิดฮอดบ่บ่คิดฮอดหน้าเวทีบ่แม่ก็ยังนิ่มๆอยู่นะแม่เนาะแม่บัดมาอยากอยู่กับครอบครัวเนาะตอนนั้นเนาะ
อึกใจเลยพ่อตั้งแต่ลูกถามว่าแม่รวยแล้วติแม่คือเศร้าล่ำ มันบ่ฮู้ว่าเอ้าไปล่ำมันรวยติจังซี่นะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสิคิดน่ะไปล่ำรวยได้อค่ะรวยหยังว่าติรวยบุญรวยบารมีรวยพี่รวยน้องค่ะพี่น้องรวยอีหลีแต่ว่าเรื่องเงินบ่ต้องถามถึงเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
<laughs> รวยอีหลีคันบ่ได้มาล่ำบ่ได้พอพี่พอน้องค่ะ รวยอย่างกว้างขวางเลย
แม่นครับ
ก็เลยคิดในจุดนี้แหละค่ะเอ๊ะ แล้วเป็นหยังคือมากระตุ้นแล้วว่าเกิดอีหยังขึ้นบัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าว่า
ครับ
แม่ คือคือบ่ตอบลูกค่ะลูกถามว่าจั่งซั้นเพิ่นเลยว่าณมื้อนึง ถ้าลูกมีโอกาสได้เฮ็ดหยังจักอย่างหนึ่งในในสิ่งที่ คิดอยากเฮ็ดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังสิเอาสิมาเอาแม่ไปอยู่นำเพิ่นว่าจั่งซี้ ฮึเว้าอีหยังแต่ก็ ก็ก็บ่ได้ใส่ใจนะค่ะคือเฮาว่างแล้วหม้องหั้นก็บ่ได้ไปคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดเรื่องลำหรืออิหยังต่างๆค่ะพี่น้องเพราะตั้งแต่
ครับ ครับ
มื้อนั้นก็จักคิดจั่งใดดอก ก็ไปก็ไปอยู่นำขวัญใจแฟนแหน่น้อยหนึ่งข้าวหนึ่งก็
ครับ
บ่หลายเดือนเนาะค่ะ ก็
ครับผม
เว้ากับทางปุ่นไว้ว่าแม่ก็สิมาอยู่ซ้ำซ้ำหาคนแทนได้ มาที่นี่ก็เพิ่นมีผู้แทนแล้วพร้อมแล้วก็โดยสุขภาพเสียงก็บ่ดีก็เลยก็เลย มาจากเพิ่นค่ะพี่น้องพอแต่มาจากมันก็จักได้จังหวะอิหยังพอดีก็บ่ฮู้
ครับ
เพิ่นก็เลยก็เลยทักหาเพิ่นก่อนเป็นจังไดน้อ ทางอัน ฮู้จักอัน คนชื่อว่าวุฒิสลาวุฒิบ่
ครับ
เคยเคยเห็นอยู่โซเชียลน้อยๆนะค่ะพี่น้องว่า
ครับแม่แม่
สลาวุฒิเสียงกังวานมันคืออิหยังแต่ว่าท่านได้ฮู้ดอกว่าหมอลำ
ครับ
ฮู้แต่ว่าสลาวุฒิเสียงกังวานแต่คืออยากหยอกเพิ่นนำมันล่ะ
ครับ
สิเพิ่นอัน เคยได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิตั้งหมอลำแห่งจักว่าเพิ่นสิตั้งหรือบ่ตั้งอยากไปสืบข่าวสืบข่าวเพิ่นพาแม่ฮู้จักเพิ่นบ่พาแม่ไป พาแม่ไปสมัครเพิ่นแน่นะก็เลยเว้าหยอกเพิ่นไปเพิ่นกำลังสิไปญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
มื้อนั้นเพิ่นเลยว่ากำลังสิขึ้นเครื่องพอดี
แม่น
วันนี้เพิ่นก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจังค่อยคุยกันเด้อแม่ว่าซั่นว่าณมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องยังได้มานั่งอยู่เนี่ยค่ะได้มานั่งอยู่ต่อหน้าเพิ่นเราก็ได้มานั่งในแวดวงของเสียงกังวานค่ะพี่น้อง
ครับ ถือว่า ถือว่าเป็นคู่นะครับให้มาตุ่มโฮมลูกเต้านะครับฝากผลงานกับปีนี้คุณแม่มาเป็นหลักบ่แม่นเป็นหลักเป็นเสาให้ลูกให้เต้าเบิ่งแย่งลูกแย่งเต้านะครับแล้วก็ฝึกสอนนะครับรุ่นต่อไปเพราะว่าวุฒิวุฒิมีความคิดว่า
ยาวค่ะ
เพชรชลานี่คือเพชรไหมแม่บางเทื่อว่าความรู้ที่แม่มีหรือว่าองค์ความรู้ศิลปศาสตร์ของหมอลำสมัยตะกี้มันขลังไหมครับมันดูมันดูขลังมันดูเวลาเขาเบิ่งนี่มันเหมือนกินอาหารแล้วมันอร่อยมันอิ่มไหมครับมันอิ่มด้วยศิลป์ด้วยศาสตร์ไหมครับแม่ นะครับนี่ละก็เลยว่าเสียดายแม่หมอนี้ตอนนี้แม่มีโอกาสเฮ็ดก็คือตอนนี้แม่ยกระดับไม่ใช่หมอลำธรรมดายังเป็นรุ่นแม่คู่แล้วนะครับอันใดที่แม่พ่อมีเนาะลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็นผู้น้อยอยู่นะครับก็ยังอยากได้ ความบารมีแม่ใบบุญแม่แล้วก็ หมอลำที่มาอยู่น้ำผู้ละคนเพิ่นก็มีชื่อเสียงทั้งร้องเพลงเพิ่นอยากมาเป็นหมอลำคือเฮานี่คือจังแม่นี่ครับ
ค่ะ
แม่ก็พร้อมที่จะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นอ่าครู ไม่ใช่ครูฝึกสอนครูฝึกวิชาชีพหมอลำให้เป็นอาชีพ
ค่ะ
โดยปริยายเลยครับผมเพราะว่า อ่าถ้าให้ให้เงินกันนี่แป๊บหนึ่งมันก็เบิดแม่นบ่ครับแม่
แม่นค่ะ
ถ้าให้ความรู้หรือว่าให้ศีลให้ศาสตร์เนี่ยหากินชั่วลูกแล้วบ่พ่อชั่วตัวเจ้าของบ่พ่อชั่วลูกชั่วหลานอีกนะครับ
ค่ะ
อ่าวรรณกรรมหรือว่าศาสตร์ศิลป์หมอลำนี่วุฒิอยากให้ยังอยู่ครับแม่คือจังเสียงกลางว่านี่ตั้งเพื่อหยัง วุฒินี่มักที่สุดคืออาชีพหมอลำถามมาเฮ็ดอาชีพอื่นๆก็เฮ็ดได้นะครับแต่ว่ามักที่สุดคือหมอลำนะครับ พูดถึงว่าคณะเสียงกลางว่านนี่วุฒิก็มีความตั้งใจอยู่ครับแม่ตั้งใจอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมนี่ครับอยากได้พ่อครูแม่ครูผู้เพิ่นมีความรู้มีองค์ความรู้มีศาสตร์มีศิลป์เนี่ยมาซอยคำซอยฝึกเป็นโรงเรียนฝึกสอนเป็นโรงเรียนสร้างงานสร้างอาชีพนี่แหละแม่ให้หมอลำฝากกับพี่กับน้องด้วยครับเด้อหมอลำคณะเสียงกลางว่านนะครับรับบ่แพงครับพี่น้องคันมีการมีงานนะแม่เนาะ
จ้ะ
อยากได้อ่ากฐินนะครับงานบุญงานบวชประเพณีทุกอย่างงานออร์แกไนงานบอกงานวัดนะครับหรือว่างานมงคลต่างๆฝากหมอลำคณะเสียงกลางบ้านนะครับราคากับบ่แพงพอฟังนะครับเอาที่ไปได้มาได้เอาที่พี่น้องจับใจใส่ช้อยได้ง่ายนะครับผมเอิ่นไทยเอิ่นหาผ่านวุฒิสาราวุฒิก็ได้ผ่านอ่า คุณแม่เพชรราหนอมารีก็ได้หรือว่าผ่านสื่อต่างๆก็ได้นะครับฝากหมอลำคณะเสียงกลางบ้านนะครับผมฝากไว้ ในหัวอกหัวใจพี่น้องเบิร์ดสุบุสุคนนะครับเด้อครับผมคณะเสียงกลางวานครับ
ค่ะ อัน เดี๋ยวนะคะอาจารย์อันค่ะ แม่ก็สิขอขอบคุณ
ครับ
ลูกหรือว่าขอบคุณหัวหน้าคือกันนะคะ
ขอบคุณกันซะก่อน
พี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะ
ครับผม
กะสุผู้สุคนสุท่านล่ะค่ะที่ยังให้กำลังใจให้ความฮักความเมตตาความฮักความแพง
เออ ฟังเพิ่นเว้า
กับเพชรลา น้อมวาลีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
ที่ให้โอกาสณมื้อนี้แล้วก็กระตุ้น ให้ความเป็นศิลปินของเพชรลาน่ะกลับขึ้นมาให้สืบสานต่อแล้วก็
อืม ถึกมันตัวมา
ยินดี
เบิ่งแล้วมันตัวมา
<laughs> ยินดียินดีพร้อมที่สิถ่ายทอด เรียนบ่สูงค่ะแต่ว่ายินดีพร้อมที่สิถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในตัวนี้ก็เสียว่าก็น่าสิ
ครับ
พ่อได้ พ่อพ่อได้ถ่ายทอดให้ลูกให้เต้ารุ่นสืบต่อไปนะคะพี่น้อง
อย่าให้เขาเว้าคือข่อยเด้อ
มาจากไหนครับอ้าย
ก็หมอลำจรจัดเอานะไปไปไป
ก็สิพยายามแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิคุมได้บ่
ลงเยละ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อตั้งใดก็ฝากไว้ในเด้อค่ะแม่เพชรอยู่ไสหรือว่า
ครับ
อัน สิอยู่หม่องใดก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
ครับ
ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามที่สิมาสนุกสนับสนุน
ครับ
ซอยเชียร์ซอยจ้างคณะหมอลำเสียงกังวานเด้อพี่น้องเด้อไปบ่แพงไปไวมากง่ายค่ะแค่ร้อยเอ็ดนิดๆแล้วก็ค่าบางเทื่อคันเว้าถึกใจหัวหน้าวุฒิเพิ่นก็ใจดีนะคะพี่น้องเพิ่นบ่เอาเด้อค่ะค่าลำเพิ่นก็เสียวแต่ค่าน้ำมันประมาณจักแสนนิดๆนี่แหละค่ะพี่น้อง
ครับ แมนครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
บ่เอาหลายดอกพี่น้องมันค่าน้ำมันก็แสนเก้าพุ่นล่ะ
<laughs>